The Moon Witchery สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูสำหรับคนมีคู่มีแฟนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ การ support กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ คอมเมนต์ กดไลค์นะคะ หมออ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย หมอมีปุ่ม Super Thanks นะคะ ถ้าใครอยาก เขาเรียกว่าอะไร สนับสนุนช่องของหมอสามารถกดปุ่มขอบคุณด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเค คำใบ้ของคนมีคู่มีแฟนชาวธาตุไฟนะคะ เดือนพฤศจิกายน 2568 นี้ได้ no นะคะ คือไม่ คือการปฏิเสธทุกๆอย่าง คือไม่นะคะ คุณเนี่ยไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้น นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งนั้นนะคะ คือแผนที่คุณวางเอาไว้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเป็นไปตามที่คุณต้องการได้ หรือว่ามันยัง คือแผนล่มอะค่ะ แผนยังไม่เสร็จสมบูรณ์ มันยังไม่เสร็จสิ้น ยังไม่สมบูรณ์นะคะ แผนของคุณอะที่คุณวางแผนเอาไว้ ไม่ว่าจะแผนอะไรก็แล้วแต่ มันล่ม มันไม่เสร็จสมบูรณ์ มันไม่ได้เป็นตามที่คุณต้องการวางแผนเอาไว้ นี่คือคำใบ้เดือนพฤศจิกายนของคนมีคู่มีแฟนนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณตอนนี้สิ ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนมีคู่มีแฟนนะคะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คนมีคู่มีแฟนชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ The Tower นะคะ มาเลย 9 เหรียญ เดท โอ้ตายละ ใต้สำรับเป็น 1 เหรียญนะคะ เดทคืออะไร 2 ถ้วย The Tower คือ 9 ถ้วย 9 ถ้วยคือ อัศวินไม้ 2 ถ้วยคือ 8 ดาบ 8 ดาบคือ 6 ดาบ 6 ดาบคือ The Devil The Devil คือ 10 ดาบ หมอรู้สึกว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันมีเรื่องจบพังทะเลาะนะคะ กับคนรักของคุณหรือเปล่า น่าใช่นะคะ มันเหมือนคุณอยากอยู่คนเดียว อยากมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ คนเข้าหาเยอะ เหมือนที่จบพังไปอ่ะ เป็นเพราะว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็มีใครสักคนหนึ่งเข้าหาคุณหรือเปล่านะคะ นะ หรือว่าตัวคุณเองแบบไปมี passion กับใครนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์จบไป เหมือนคุณอยากอยู่คนเดียวเนาะ 9 เหรียญกับ 9 ถ้วยมาเนี่ย เหมือนสามารถอยู่ได้ตัวเอง มีความมั่นคงเป็นของตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีเสน่ห์ มีความมั่นคงนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีปัญหาแล้วก็จบลงได้ ทั้งๆที่ จบลงแล้วก็คือมันเหมือนจบลงแต่ว่ายังรักกันอยู่นะคะ อาจจะมีการปิดกั้นบล็อกกันไป หรือว่ามีความอึดอัด มีเรื่องราวในอดีตที่มันทำให้อึดอัดทุกข์ใจ ไม่สามารถปลดปล่อยไปได้ ทำให้หันหลังจากกันไป แต่ก็ยังไม่สามารถตัดกันขาดได้นะคะ แต่ว่าความเจ็บปวดเสียใจความอึดอัดความทุกข์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ก็หมอรู้สึกว่าคุณจะมีการได้รับโอกาสหรือให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่1เหรียญนะคะ แต่เรื่องราวในอดีตอะไรเงี้ยความทุกข์ใจเสียใจของคุณก็ยังคงอยู่ถึงแม้จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้โอกาสกันใหม่ก็ตาม นะคะโอเคนี่คือพลังงานของคุณตอนนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายน 2568 นี้คนมีคู่มีแฟนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างภายในเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้เนาะ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ Hierophant The Chariot นะคะ8เหรียญเดี๋ยวหมอขอเปิดให้ครบ10ใบก่อนเนาะเด็กถือเหรียญนะคะ7เหรียญ1ถ้วยนะคะ Justice โอ้ติดมานะคะ3เหรียญแล้วก็9ไม้นะคะใต้สำรับเป็น อัศวินถ้วยไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ใต้สำรับเป็นอัศวินถ้วย ขยายอะไรดีขยาย The Chariot แล้วกัน The Chariot คืออะไร คนมีคู่มีแฟนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเดือนพฤศจิกายน 2568 Judgment คือ เจ้าโอ้ Wheel Fortune Wheel Fortune 2เหรียญ2เหรียญคือ ราชินีไม้โอ้ Judgment Wheel of Fortune มาคู่กันเลยนะคะ เดี๋ยวหมออธิบายนะ3เหรียญคือ4ไม้นะคะ9ไม้คือ ราชาเหรียญ7เหรียญคือ The Emperor คือหมอขยายเยอะเพราะว่าต้องการให้มันชัดเจนจะได้เข้าใจนะคะอธิบายได้ง่ายในการขยายไพ่สิ่งที่หมอต้องการจะพูดต้องการจะรู้ คุณเองเนี่ยมีความรักมีความคิดถึงใครสักคนหนึ่ง ที่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีความคิดถึงแล้วก็มีการส่องการดูอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะมีความรู้สึกอยากปรับความเข้าใจ อยากทำความสัมพันธ์ให้มันจริงจัง <coughs> อยากขอโทษหรือว่าอยากทำอะไรให้มันแบบถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือปรับความเข้าใจเป็นชาวต่างชาติได้เป็นคนทางไกลได้นะคะทำงานในข้าราชการเครื่องแบบ มียศมีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยได้ต่างชาติได้อย่างที่บอกคุณกับเขาเนี่ยมีความเป็น เขาเรียกอะไรเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตเป็นสิ่งที่ต้องเจอ ต้องพบต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับคุณกับเขามันเป็นสิ่งที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้อะค่ะเป็นโชคชะตาของคุณเป็นคนเก่าๆเป็นคนที่รู้จักอยู่แล้ว มันจะมีการวนเวียนกลับมาของใครคนนี้นะคะที่คุณมี passion ด้วยค่อนข้างมาก นะ มันมีความมั่นคงความจริงจังในนี้เยอะถึงแม้จะดูนิ่ง นะคะจะดูนิ่งก็ตามแต่ว่าจริงจังแล้วมั่นคงอยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงมากแล้วก็คิดถึงคิดมาก เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันจะต้องจริงจังนะคะ ยังอยากที่จะประคับประคองรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่อาจจะติด ในเรื่อง7เหรียญได้ The Emperor เนี่ย หมอรู้สึกอาจจะเรื่องฐานะการเงิน หน้าที่ทางสังคมการงาน หรือเปล่า นะคะหมอรู้สึกมันเหมือน มีการคิดพิจารณาวิเคราะห์ในเรื่องของ หน้าตาทางสังคม ฐานะหน้าที่การงานความมั่นคงการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันจะมีการเริ่มต้นใหม่มีความรู้สึกดีมีความรู้สึกชอบอยู่แล้ว มีการเริ่มต้นใหม่แน่นอน1ถ้วยนะคะ แต่มันก็จะต้องคิดพิจารณาเยอะในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับมันมีอะไรให้คิดอะค่ะเพื่อที่ต้องตัดสินใจให้มันถูกต้อง ว่าเราอะเลือกถูกเราคิดถูกแล้วนะในสิ่งที่เราจะต้องทำ มีการวางแผนพูดคุย เจรจาอะไรกันอยู่นะคะ ก็จะมีความสุขกันดีนะคะจากการที่พูดคุยวางแผนเจรจาอาจจะ ในเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้นอาจจะได้แต่งงานนะคะ เพราะว่า3เหรียญได้4ไม้เนี่ยมันคือ การเข้าร่วมพิธีเหมือนแบบแต่งงานสร้างครอบครัว มาอยู่ด้วยกันนะคะวางแผนทำข้อตกลงแล้วนะคะที่จะเป็น4ไม้เป็นครอบครัวกัน แต่ได้ไพ่9ไม้ต่อมาเนี่ยมันคือมันมีอุปสรรคปัญหา ที่เข้ามาเป็นเรื่องของการเงินความมั่นคงนะคะที่มันเป็นปัญหาในชีวิตคู่ของคุณในความรักของคุณคนมีคู่มีแฟนนะคะ นะ ประมาณนั้น นะเดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วบทสรุป คนมีคู่มีแฟนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้จะเป็นยังไงนะคะ4ถ้วยนะคะ2ไม้ไอ้2ดาบนะจ๊ะ The Star ค่ะ6ไม้5ดาบขอขยาย5ดาบ5ดาบคืออะไร5ดาบคือเด็กถือไม้4ถ้วยคือ6ถ้วย6ถ้วยคือ ราชาถ้วย2ดาบคือ3ถ้วย3ถ้วยคือ7ไม้7ไม้คือ10ถ้วย คือมันมีการรอค่ะเหมือนรอคอย นะคะ คุณกับเขาเนี่ยน่าจะรู้จักกันมานานแล้วแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กันค่อนข้างมากมีความรักความรู้สึกดีๆให้แก่กันแต่มันจะต้องรอ มันมีความสับสนลังเลไม่ชัดเจนอยู่ในนี้แต่มันก็มีความสุขที่ ได้อยู่ด้วยกัน ได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เป็นความสุขของเขาเขาก็เป็นความสุขของคุณแต่มันมีความสับสนแล้วก็เหมือนแบบ มันมีความไม่แน่นอนนะคะ อุปสรรคปัญหาเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของการสร้างครอบครัว หรือ อีกในหนึ่งนะคะที่หมอมองเห็นคือ คุณอาจจะไปชอบใครที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ นะคะคุณกับเขาอาจจะเป็นคนเก่าๆของกันและกันแต่ว่ายังรู้สึกดีรู้สึกรักกัน นะคะ หรือว่าเป็นเพื่อน เพื่อนเก่าเป็นกลุ่มเดียวกันเป็นสังคมเดียวกันเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมีความรักความรู้สึกดีๆแต่ว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังเหมือนแบบมีความหวังอยู่พยายามเยียวยาแล้วก็มีความหวังที่จะไปต่อได้ในทิศทางที่ประสบความสำเร็จ จะต้องอดทนฝ่าฟัน ฝ่าด่านทุกๆอย่างนะคะเพื่อที่จะได้ไปกันต่อ ใน การ พัฒนาความสัมพันธ์ให้มันก้าวไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออีกในหนึ่งเนี่ยอุปสรรคปัญหาอาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัวของใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะที่เป็นอุปสรรคปัญหา นะคะ เพราะว่า7ไม้ได้10ถ้วยเนี่ย10ถ้วยคืออะไรเดี๋ยวขอดูหมอก็ค่อนข้างสับสน4เหรียญ หรือว่าอีกในหนึ่งอ่ะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เลิกกันดีอะค่ะ High Priestess คืออะไร The Devil เนี่ย The Devil คือ2ถ้วยมันเหมือนมีความลับลักซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะ หมอคิดว่าอย่างนี้คือใครคือคุณหรือเขาเนี่ยต้องมีใครที่แบบมีตัวจริงมีแฟนอะไรอยู่แล้วแน่เลยแต่คุณกับเขารักกันนะคะ ชอบพอกันตัดกันไม่ได้หลงเสน่ห์มี passion อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรมันตีความหมายได้หลายอย่างก็เลือกเอาพลังงานที่ตรงกับคุณไปถ้าเนื้อหาตรงอยู่นะคะ ลองดูแล้วกันว่าเดือนพฤศจิกายนนี้คนมีคู่มีแฟนนะคะ จะมีตรงกับเรื่องจะตรงกับพลังงานที่หมอทำนายไหมที่คุณเข้ามาดูนะคะถ้าตรงก็มาคอมเมนต์บอกที่หลังได้นะคะ โอเค คำแนะนำจากไพ่นะคะไพ่อยากบอกแนะนำอะไรคนมีคู่มีแฟนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเดือนพฤศจิกายน 2568 forgiveness <laughs> ให้อภัยนะคะให้อภัยทั้งคุณทั้งเขาทุกๆอย่างนะคะการให้อภัยนะคะคือเหมือนคุณจะต้องให้อภัยนะคะแล้วโอกาสดีๆโชคลาภหรือโอกาสดีๆเนี่ยจะมาหาคุณเองนะคะให้คุณรอ รอนะคะรอไปก่อนรอนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจหรือว่าทำอะไรต้องรอไพ่แนะนำให้คุณรอหมอก็ไม่รู้ว่าคุณต้องรออะไรแต่ว่าจะต้องรอนะคะอย่าใจร้อน ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคนมีคู่มีแฟนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเดือนพฤศจิกายน 2568 ขออีก3ใบ Healing Family นะคะเห็นไหมมันมีเรื่องของครอบครัวเข้ามานะคะ Healing Family คือ ชีวิตความรักของคุณอ่ะ มันอาจจะมีปัญหาหรือว่าเนี่ยต้องการ forgive นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ คือคุณจะให้อภัยเขาได้เหมือนคนในครอบครัวที่คุณให้อภัยอ่ะนะคะ เพราะว่าครอบครัวยังไงก็ให้อภัยกันง่ายอยู่แล้ว แล้วก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ ความรักของคุณก็เช่นกันนะคะ Release your ex นะคะ ก็คือปลดปล่อย เรื่องราวเก่าๆ คนเก่าๆไปนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง ขจัดจัดการ energy เก่าๆ ออกไปนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นคนเก่าเป็น energy เก่าๆ ก็ได้นะคะ Pay attention นะคะ จะมี red flag นะคะ สัญญาณหรือสัญชาตญาณ red flag อะไรที่คุณแบบ คือคุณจะรู้สึกได้ค่ะ จากสัญชาตญาณของคุณหรือว่าความรู้สึกเซนส์อะไรของคุณเนี่ย ว่าจะมีสิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้น นะคะ ให้คุณรอนะ ประมาณนั้น นี่ก็คือคลิปของคนมีคู่มีแฟนนะคะ เดือนพฤศจิกายน 2568 ของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์นะคะ หมออ่านทุกคอมเมนต์เลย ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวัง รับแต่พลังงานดีๆไป อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ